บ่ได้อยู่หน้าพระเลยเด้
หน้าผ้าเลย
แมนอยู่หน้าอยู่หน้าผากหลวงพ่อเลยเด้
ป๊าดจะมาคืออันสุดที่ได้หาสิบล้านเด้ออาจารย์
แมนแมนแมนชุดที่ในหาสิบล้านเขาเจ้าก็เห็นอยู่องค์พระคือกันที่มันขึ้นสามตัวศูนย์หนึ่งเก้าอีหยังอะนะมัน
อืม
พ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับ ครับวันนี้เรามีสายด่วนโค้งสุดท้ายจากอาจารย์โอนะครับผมครับอาจารย์โอก็อยู่ขอนแก่นนะครับ ทางช่องก็อยู่ที่อุดรนะครับ ผมก็อยู่ไกลกันครับคุณไม่ได้สัมภาษณ์เอ่อตัวเป็นๆนะครับ ผมขออนุญาตสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะครับเนาะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ผมไปเดี๋ยวเราจะต่อสายคุยกับอาจารย์โอครับว่าอาจารย์โอมีแนวทางโค้งสุดท้ายมาฝาก FC ตัวไหนบ้างนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นมารับชมรับฟังครับ
ดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์โอครับ
อาจารย์โอครับ อาจารย์โอรับสายครับ
โอ้โหอาจารย์โอรับสาย
ครับผม
ติดต่อยากยากอาจารย์
โอ้ย สายไหลนะพี่น้องเนี่ยโทษโทษดูดูเด้อ
เครื่องนอกเลยบ่ค่ะ
โอ้ย ได้ซื้อเครื่องไหมได้นี่
โอ
เครื่องที่ส้องครับ
ค่ะ อันเมื่อนั้น
พอดีสายเขาไหล
ว่าสิย่ำโค้งสุดท้าย
ครับ เมื่อนั้นก็แตก ครับ เมื่อนั้นก็แตกตั้งประเทศเลยเนาะอันไปบวงสรวงอยู่วัดหลวงปู่บุญมีนะครับ
ครับผม
แม่นค่ะสองสองมันสิมารัฐบาลไทยบ่ค่ะ
สามสองสอง อืม ยังว่าอาจารย์มากสองสองอยู่เด้
มาคือเก่าหั่นบ่ค่ะ
อืม แม่นมากคือเก่ามากสองสองอยู่ ครับอันมีมีมือนั่นไปจุด อันอาจารย์เฮ็ดบวงสรวงอยู่อันสำนักอยู่ขอนแก่น
ค่ะ
ได้ ได้อันแปดสองเก้าเด้อ
แปดสองเก้า
ครับขันมากก็เอา ครับผม
ตัวเน้นบ่ค่ะเนี่ย
อ่า เน้นเน้นเน้นแปดอัน มันมีมันมีมันมีสองตัวอยู่เก้าหาเด้อ
เก้าห้า
ครับเพราะมันจะบออกตัวเก้าซะบ่
จังว่า
หาเก้าหาเก้าเก้าหานี่นะ <laughs> ครับ
ค่ะอาจารย์โอ้บ่ฝันดีบ่
มีมีมีทอด ฝันดีอยู่เด้
โอ้ฝันจังไหนค่ะ
ฝัน ฝันฝันว่าอันเอารถชี้รถชี้รถลงน้ำพะนะรถอาจารย์รถอาจารย์มันเป็นทะเบียนนั้นสองศูนย์สองหนึ่งแหมมันก็ไปออกมือน่ะมันออกอหย่างถึงสองหนึ่ง
สองศูนย์สองหนึ่งโอ้
ต่างประเทศอีก
อันนี้ความฝันบ่ค่ะ
มันแมนแมนความฝันแต่ว่าทะเบียนรถอีหลีของอาจารย์เนี่ยมันมันสองหนึ่งไหมห้าสองหนึ่งว่ะสองหนึ่งนี่นะครับ
สองศูนย์สองหนึ่ง
ครับสองศูนย์สองหนึ่ง
คือทะเบียนในฝันเหรอครับอาจารย์สองศูนย์สองหนึ่งเนี่ยครับ
ไม่ทะเบียนของอาจารย์จริง ๆ เลยว่าขับรถ
อ๋
ว่าขับรถตัวเองนี่ ลงน้ำว่างั้น
ครับ
อืมไม่เคยฝันจักเทื่อเด้นี่
โอ
อืม
จะขี่รถมาจักว่าจักรอบปีจักว่าจักร้อยปี
้
รอบหลายหลายปีแล้วไหม
บ่แม่นให้โชคแล้วบ่ค่ะนี่
เลยว่า ยังว่าอยู่ แต่ว่าเราก็มักออกอยู่เด้แตะกี้ทั้งออกขันออกออกต่อเนื่องได้สองหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ครับ
เอาขันผู้ได้มักกับซื้อเด้อว่าอย่าว่าหลายตัวเด้อพี่น้องเอ้ย
อ่าฝันเนาะ
แม่นฝันครับฝัน
อ่ามื้อนี้ก็
ฝันว่าขี่รถลงน้ำบ่เคยฝันจักเทื่อเด้อันว่าเอ้าคือได้ขี่รถลงน้ำจังซั่นขี่ขี่รถลงน้ำห่วยบักใหญ่เลยเด้
ค่ะ
แล้วก็พูดขึ้นมาแหมเออ
อืมแปลกเนาะ
คือเป็นจังคือฝันจังซั่นเนาะมา
หรือสิมาทะเบียน
แต่ว่าก็ถือว่าฝันดีอยู่บ่เคยฝัน ครับมันเป็นเลขทะเบียน เลขทะเบียนอาจารย์โอ
อาจสิมาทะเบียนรถก็ได้เนาะ
ก็สิได้เห็น ครับผม อาจารย์ก็สิได้เป็นเรียกตั้งอีกอยู่อยู่อุดอนอยู่
โอ
โอ้
ครับ
้สิมามื้อใดค่ะ
วันไหนครับ วันที่สิบสี่ครับอาจารย์
วันที่สิบสี่
สิบสี่
วันที่สิบสี่พอดีอั่นสิเป็นทำบุญอันน้ำหลวงตาพร้อมเพิ่นเพิ่นมาเพิ่นอยากว่าสิเพี้ยนเพี้ยนเพิ่นน่ะนะเพี้ยนวันที่สิบหก <laughs> ว่าสิไปเพี้ยนแล้วก็สิใช้โย่เลยแหม
หลวงตาไหนครับอาจารย์
โอ้ไป
อยู่อยู่ไออยู่วัดชัยวานอำเภอเอ่อชัยวาน
อ๋อ
อืม
อุดรเรานี่แหละครับครับ
โอ้
ค่ะ
ครับ
ครับก็ก็ถือว่าฟันดีอยู่เด้
ฝันดีอยู่ค่ะ
ไปบวงอาจารย์กับบวง อาจารย์บวงกับฝนตกมาแข้งเลย อืม
โอ้มืออยู่บ้านน่ะ
เพราะว่าก่อนก่อนที่บวงนี่แม่นฟ้าพาเปียงได้ไหมไม่มันคือสีดังแท้วะ <laughs> อยากให้ FC ได้อยู่เด้พี่น้องเอ้ย
ค่ะ
อยากให้ FC ได้อันตัวดีๆ ที่ว่าอาจารย์เว้านั่นแหละผู้ใดมักตัวใดก็ซื้อไปเลย
ค่ะอาจารย์โอชอบตัวใดเป็นพิเศษคะ
อืม ชอบตัวใดเป็นพิเศษวะทีตอนนี้ที่ชอบนั่นชอบสามศูนย์เก้าเด้อ
จ้า สามศูนย์เก้า
สามครับแล้วก็เก้าห้าย่านมันออกตัวเก้าอยู่ไหม อืม
ค่ะ
เก้าห้า
กลับวันเนาะ
เก้าห้าบนบนเนาะ
จ้า
ครับสามศูนย์เก้านี่คือคือที่ที่ว่าที่ว่าอาจารย์ว่ามากกันละ
อืม
เออ แต่ว่าอาจารย์ว่าคือ คือว่าเก่าคือสีมาอยู่ดอกเด้อ
วิ่งเก้าบ่ค่ะ
อืม ครับผมเก่าคือสีมาอยู่ วิ่งเก่ารถ
มั่นใจเก้ามากนะคะ
ครับ เก่ามา เก่าเก่าคือ
ตั้งแต่บวงสรวงฝันเที่ยเดียวบ่ค่ะอาจารย์
แม่นเฮาก็เคยฝันเฮาก็ฝันเทียเดียวนี่แหละบ่ได้ฝันจักเทียโดนแล้วเด้
อืม
ตื่นขึ้นมาแล้วก็เลยเว้าให้ฟังกันเว้าให้คน ที่เขาเจ้าอั่นถามก็เลยว่าโอ้ยอาจารย์ฝัน ฝัน ฝันว่าขับรถขับรถลงน้ำมาก็เลยไปเบิ่งรถรถทะเบียนก็เลยสองศูนย์สองหนึ่งแหม่มือว่านหมู่บ้านบอกคือมันออกเล่าวก็ออกอยู่
ค่ะ
แต่ว่า แต่ว่าคันผู้ใดมักไทยก็ก็อย่าว่ากันเด้อ
ก็บ่แน่เนาะอาจสิมาได้เด้อาจารย์ ตรงกับเลขอัน
ครับผม
อยู่อันภูมิวัดปู่บุญมีแหมสองสองทะเบียนรถอาจารย์นะ
ครับ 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 อืมพวกมันปูเหมือนมีแมันบ่
แม่นที่อาจารย์อันเขาไปเอาได้สองสองอ่ะ มันออกกับเขาได้บ้านน่ะ
มันเห็นตัวแดง มันเห็น มันเห็นตัวแดงอีหลีได้เด้ที่ว่าอั่นโอปอมันว่าอาจารย์ไปนั่งเบิ่งให้แน่นะไปซองเบิ่งให้แน่มันละเป็นตัวแดงเลขขึ้นมาเลยแหม
อยู่โพ้นปวกบ่ค่ะ
อาจารย์บ่อาจารย์ฮะบ่บ่ได้อยู่คนปัวได้อยู่หน้าพระเลยเด้
อยู่โพ้นปวกอะ หน้าผ้าเลย
แมนอยู่หน้าอยู่หน้าผากหลวงพ่อเลยเด้
ป้าดจะมาคืออันสุดที่ได้ห้าสิบล้านเด้ออาจารย์
แมนแมนแมนชุดที่เนี่ยหาสิบล้านเขาเจ้าก็เห็นอยู่องค์พระคือกันที่มันขึ้นสามตัวศูนย์หนึ่งเก้าอีหยังอะนะมันมันสิขึ้นมาแดงๆจังสี่เลย
อืม ค่ะ
แต่ว่าคันแดงนี่อาจารย์กันลั่นตีเลยบ่พลาดเด้
ค่ะ
แต่ว่า แต่ว่ามันสิออก อันใดนี่อาจารย์ว่าหูแต่ว่าพูดถึงว่าได้แน่นอนล่ะ ครับ
อืม
เพราะว่าคันตัวแดงอีหลีนี่ห่วย
เคยออกเนาะค่ะ
ยากอยู่ได้ยากอยู่ได้สิเห็นตัวแดงนี่มันบ่ได้เห็นง่ายๆเด้
อาจารย์ได้มักพิเศษเลย ตัวนี้
แม่นมากมากสองสองเลยมันก็ซื้อง่ายเด้อพี่น้องเอ้ยสองสองเนาะ บ่ต้องกลับ
ค่ะบ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับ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 แต่แต่กลับไปซื้ออยู่เด้
กลับไปซื้ออีก
เอออันบ่กลับไปซื้อนี่มันได้หน่อยพี่น้อง
ค่ะ
กลับไปซื้ออีกเด้อ <laughs> เออเงินไปเที่ยวไปเอิ้นมูลมาเนี่ย อืม
ค่ะเอิ้นมูลมาเนาะ
อืม ครับผม
อ่าโค้งสุดท้ายเนาะค่ะอาจารย์โอ
ถือแน่นอนล่ะพี่น้องเอ้ยรวยๆกันนะครับได้ครับผม
อ่าโค้งสุดท้ายค่ะ
ถ้าโค้งที่ท้าย ครับ
เป็น
ให้ไปหาเบิ่งไว้เด้อพี่น้องเอ้ยสองสองก็มากอยู่เด้
เป็นชุดพิเศษอาจารย์โอนะคะ
อืม ครับผมครับสุดพิเศษขันแม่นบุขันแม่นบุญสิได้ร่วมบุญน้ำกันเนาะ
ค่ะ
ครับ ให้พี่น้อง FC ทุกคนรวยๆเฮงๆกันเด้อผู้ใดก็อ่า ผู้ใดลำบากอยู่ตอนนี้ก็ให้ได้โชคได้ชัยนำอาจารย์เด้อเออให้คุ้มๆเด้อ
สาธุ
ครับผม
ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณ
ผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของอาจารย์โอนะครับ ผมโค้งสุดท้ายนะครับ ชุดเน้นนะครับ ผมอาจารย์โอฝันว่าได้ขับรถลงไปในน้ำนะครับ ผมครับเก็บหน้าจอไว้นะครับ ผมแนวทางของอาจารย์โอนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านครับผม